เราจะมาทำเค้ก แอปเปิลนะคะ ข้าวโอ๊ต กล้วยหอมแล้วก็อบเชยนะคะ แล้วก็ องุ่นหรือลูกเกดนะคะ แล้วก็ แอปเปิลมูส เนาะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็ น้ำเชื่อม ก็นมนะคะ เราจะทำ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะคะ แม่ทองพูนจะทำสองอย่างนะคะ จะทำผลไม้รวมกับ แอปเปิลนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ เราจะบดกล้วยนะคะ แล้วก็จะเทข้าวโอ๊ตนะคะ ก็จะใส่เบกกิ้งโซดา แล้วก็อบเชย ใส่แอปเปิลมูส แล้วก็ใส่นมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วเราก็จะคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกเกดแล้วก็แอปเปิลที่หั่นไว้นะคะ เราจะผสมผงอบเชยแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวไว้โรยหน้านะคะ นี่ค่ะ ผสมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะทาพิมพ์ด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่นะที่เราผสมไปแล้วก็ตักใส่พิมพ์เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโรยหน้านะคะ เตรียมผง ของเราโรยหน้า เรียบร้อยไปเข้าเตาอบกันนะคะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำเค้กผลไม้รวมนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเปลี่ยนแค่ กลิ่นผลไม้ และ แล้วก็ไม่มีแอปเปิลมูส แล้วก็ผงคาเนลเอ้ยผงเลยอบเชยจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะกลิ่นผลไม้นม แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผลไม้ลงไป ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่พิมพ์เลยค่ะ
Tamam, gidiyor.
เรียบร้อยค่ะ เราก็มาโรยผลไม้นะคะ โรยหน้าเขา เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมเข้าอบกันนะคะ สุกแล้วค่ะ เนาะ สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ วอร์มเตาสิบนาทีนะคะ ไฟสองร้อยอบ สามสิบห้าถึงสี่สิบนาทีนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเอาออกจากเตาเลย เดี๋ยวมาดูอันแรกกันนะคะ เรามาแกะอันแรกเนาะ อันแรกเย็นละ ไม่ร้อนละ ไม่น่ากินมากเลย นิ่ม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  ข้างในเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หอมผงอบเชย อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ